สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจเรื่องราวของแบรนด์หนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยดีเลย คือ Miniso ค่ะ ที่เราเห็นตามห้างทั่วไป แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมแบรนด์จากจีนแบรนด์นี้ถึงแบบว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ครองใจคนไทยได้ขนาดนี้คะ ทั้งๆที่บางทีเรายังนึกว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่เลย
สวัสดีครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือจากบทวิเคราะห์ที่เราจะมาดูกันวันนี้ ชื่อกลยุทธ์ Miniso แบรนด์จีนครองใจคนไทยเนี่ย มันทำให้เห็นเลยครับว่า เออ ความสำเร็จของ Miniso เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องสินค้าราคาถูกอย่างเดียวนะครับ มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
งั้นวันนี้เรามาตามแกะรอยกลยุทธ์พวกนี้กันดีกว่าค่ะ มาดูกันว่า Miniso เขาใช้ชั้นเชิงอะไรบ้างในการสร้างแบรนด์ แล้วก็อะไรที่ทำให้คนไทยเราๆเนี่ยชอบแล้วก็ยอมรับแบรนด์นี้ คือถ้าพูดถึง Miniso นะคะ เวลาเดินเข้าร้านไปเนี่ยเอ่อสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือบรรยากาศร้านมันดู clean clean สบายตา คล้ายๆมูจิหรือไม่ก็ไดโซเลย สินค้าก็ดูมินิมอลน่ารักน่ารักของกระจุกกระจิกเยอะมาก แก้วน้ำเครื่องเขียนหมอนลายการ์ตูน อันนี้คือเขาตั้งใจให้เหมือนหรือว่ามันบังเอิญคะเนี่ย
อันนี้เป็นความตั้งใจชัดเจนเลยครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย Miniso เป็นแบรนด์จากจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คนก่อตั้งคือคุณเยกัวฟู ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมร้านค้าของญี่ปุ่นจริง ๆ ครับ ที่เน้นเรื่องเอ่อความน่ารักคุณภาพดี แต่จุดสำคัญคือเขาเอาแรงบันดาลใจเนี้ยมาผสมกับการบริหารจัดการแล้วก็ระบบโลจิสติกแบบจีน ที่เรารู้กันว่าผลิตได้เร็วต้นทุนต่ำมาก ผลที่ได้ก็เลยเป็นสินค้าที่เอ่อหน้าตาเหมือนญี่ปุ่น แต่การบริหารต้นทุนนี่คือจีนเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือหยิบจุดแข็งของสองที่มาผสมกัน ใช้หน้าตาแบบญี่ปุ่นที่คนรู้สึกว่า เออ มันดูดีน่าเชื่อถือ แล้วก็ใช้ความสามารถเรื่องต้นทุนการผลิตของจีนทำให้ได้ของที่ดูดีแต่ราคาคนส่วนใหญ่ซื้อได้
ใช่เลยครับ และนี่คือหัวใจหลักเลยที่ไม่ใช่แค่การขายของถูก คือ Miniso เขาเข้าใจ insight คนเอเชียนะผมว่า โดยเฉพาะคนไทยที่ชอบของน่ารักน่ารักดูดี แล้วก็รู้สึกว่ามันดูแพงกว่าราคาครับ จ่ายไปแล้วรู้สึกคุ้ม เขาวางตำแหน่งแบรนด์ได้ฉลาดมากครับ คืออยู่ตรงกลางๆ ไม่ใช่ร้านถูกๆทั่วไปที่อาจจะดูไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆ ที่ราคากระโดดไปเลย
การวางตำแหน่งแบบนี้เหมือนสร้างตลาดของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะ แล้วมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะที่ช่วยให้เขาสำเร็จได้ขนาดนี้
มีครับ มีอีกหลายอย่างเลย อย่างแรกที่ชัดๆ เลยก็คือทำเลที่ตั้งครับ สังเกตไหมครับว่า Miniso จะเปิดในที่ที่คนเยอะๆ ตลอด เช่นห้างดังๆ สถานีรถไฟฟ้า หรือย่านที่วัยรุ่นคนทำงานเดินผ่านเยอะๆ มันทำให้คนเห็นแบรนด์บ่อย เข้าถึงง่ายครับ
จริงค่ะ เห็นตาม บี ที เอส บ่อยมาก
ปัจจัยที่ สอง ก็คือการจัดร้านหรือที่เรียกว่า Visual Merchandising เรื่องนี้ Miniso ทำได้ดีมาก ร้านจะสว่างๆ ใช่ไหมครับ ใช้สีสะอาดสะอาด จัดของเป็นระเบียบ แต่ละโซนก็น่าสนใจ มันสร้างบรรยากาศให้คนอยากเดินเข้าไปดู ถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจมาซื้อตั้งแต่แรกก็ตาม เหมือนใช้หน้าตาร้านดึงดูดก่อน
จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วยเลย บางทีไม่ได้จะซื้ออะไร แต่ก็ขอแวะเข้าไปดูหน่อย
ใช่ครับ แล้วปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การขายประสบการณ์ครับ ขายความรู้สึก มินิโซไม่ได้ขายแค่ตัวสินค้า แต่ขายความน่ารัก ขายความรู้สึกพิเศษ ผ่านพวกสินค้าดีไซน์ตามเทศกาล หรือที่ชัด ๆ เลยคือการทำ collaboration กับการ์ตูนดัง ๆ คาแรคเตอร์ดัง ๆ อย่าง We Bare Bears Marvel Toy Story อะไรพวกนี้ สินค้าพวกนี้มันสร้างความรู้สึกว่า อืม ของมันต้องมีอะครับ ต้องสะสม ไม่ใช่แค่ของใช้ธรรมดา
พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนมีสูตรสำเร็จซ่อนอยู่เลยนะคะเนี่ย ถ้าเราจะลองถอดบทเรียนให้คนทำธุรกิจ หรือว่าคนที่กำลังสร้างแบรนด์อยู่ จากเคสมินิโซนี่พอจะได้อะไรบ้างคะ
บทเรียนมีหลายข้อเลยครับ ข้อแรกเลยคือรูปลักษณ์แบรนด์เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ คนยอมจ่ายแพงขึ้นนิดหน่อยนะ ถ้าของมันดูดี ดูน่าเชื่อถือ ให้ประสบการณ์ที่ดี ไม่จำเป็นต้องถูกที่สุดเสมอไป
อืม ค่ะ
ข้อต่อมาคือต้องเข้าใจตลาดแล้วก็หาจุดยืนของตัวเองให้เจอครับมินิโซไม่ได้พยายามจะเป็นมูจิหรือแข่งกับร้าน ยี่สิบ บาท แต่สร้างพื้นที่ของตัวเองด้วยคอนเซปต์ของดีไซน์น่ารัก ราคาน่าคบ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องการออกแบบประสบการณ์หน้าร้านที่คุยกันไปเมื่อกี้ ดึงดูดให้คนเข้าร้าน และสุดท้ายคือพลังของการ collaboration สร้างความรู้สึกพิเศษ สร้างความสดใหม่ กระตุ้นยอดขายได้ดีมาก
สรุปแล้วมินิโซนี้เป็นกรณีศึกษาที่แบบว่าน่าสนใจมากจริง ๆ นะคะ ที่ทำให้เห็นว่าแบรนด์จีนก็พัฒนาตัวเองได้เยอะมาก จนเป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศได้ ไม่ได้มีดีแค่ราคาถูกอย่างที่เคยคิดกัน แต่ใช้ความเข้าใจลูกค้าการออกแบบการสร้างแบรนด์เป็นอาวุธสำคัญเลย
ถูกต้องครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการจะสร้างแบรนด์ให้คนรัก ให้ประสบความสำเร็จในต่างแดนเนี่ย มันต้องใช้มากกว่าแค่การผลิตของถูก แต่ต้องเข้าใจวัฒนธรรมความต้องการของคนในตลาดนั้นๆ อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ครับ
อืม น่าคิดต่อนะคะ ในบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันเนี่ยเขามีทิ้งท้ายไว้เหมือนกันว่ามินิโซไม่ใช่แบรนด์จีนแบรนด์เดียวที่กำลังมาแรงในไทย ยังมีแบรนด์อื่นๆ อีกหลายแบรนด์ที่กำลังตามมา ก็น่าสนใจว่า เอ๊ะ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผู้บริโภคไทยยุคนี้ เปิดใจรับแบรนด์จีนมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้น่าจะต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรา แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ